สสวนะครับมีการจัดกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้นะครับการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐเป็นการสร้างโอกาสทางการตลาดนะครับระหว่างภาครัฐและภาคเอกชนผลักดันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ครับ ที่ศูนย์ส่งเสริมอัญมณีและเครื่องประดับจังหวัดจันทบุรีนะครับนายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมเผยแพร่องค์ความรู้การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐในพื้นที่และการสร้างโอกาสทางการตลาดในพื้นที่ให้กับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน โดยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนะครับกล่าวว่าปัจจุบันภาครัฐให้การส่งเสริมสนับสนุนวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี การเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างของหน่วยงานภาครัฐ โดยปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก จังหวัดจันทบุรีมีงบประมาณในการบริหารประมาณ หกพันหกร้อย ล้านบาท ซึ่งต้องการให้งบประมาณเกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการในพื้นที่เพื่อสร้างความเข้มแข็งเติบโตให้กับจังหวัดจันทบุรี จากข้อมูลปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดจันทบุรีนะครับมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่จดทะเบียนนิติบุคคลจำนวน สามพันสามร้อยเจ็ดสิบ คน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ประกอบการอุตสาหกรรมก่อสร้าง การค้าปลีกขนส่ง และการให้บริการอื่นๆ โดยต้องพัฒนาศักยภาพมาตรฐานของสินค้า เพื่อให้สามารถแข่งกับรายใหญ่ได้ นายวชิระแก้วกรนะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าสสวกล่าวว่าสสวก็จะมีหน้าที่เป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ส่งเสริมผู้ประกอบการในทุกมิติ ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาองค์ความรู้ การพัฒนามาตรฐานผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อต่อยอดไปสู่มาตรฐานสากล นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริม เอส เอ็ม อี โดยกรมบัญชีกลางร่วมกับสสวผลักดันผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับให้ได้รับผลประโยชน์จากแต้มในการจัดซื้อจัดจ้าง ปัจจุบันมี เอส เอ็ม อี ที่ขึ้นทะเบียนกับ ไทยแมท ดอท คอม แล้วจำนวนกว่า หนึ่งแสนห้าหนึ่งแสนห้าหมื่น รายนะครับและมีสินค้าบริการจำนวนกว่า หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการ ก่อให้เกิดมูลค่าในการจัดซื้อจัดจ้างรวมทั้งหมดก็ประมาณ สี่แสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วนการจัดซื้อจัดจ้างร้อยละสี่สิบสอง โดยจันทบุรีนะครับมูลค่ารวมการจัดซื้อจัดจ้างในส่วนของ เอส เอ็ม อี นะครับได้รับการจัดซื้อจัดจ้าง หนึ่งพันแปดร้อย กว่าล้านบาท ปี หกห้า คิดเป็นสัดส่วนการจัดซื้อจัดจ้างกว่าร้อยละสี่สิบสี่เป็น เอส เอ็ม อี ที่ขึ้นทะเบียนแล้วกว่า แปดร้อยเก้าสิบห้า ราย และขณะนี้ก็ต้องการผลักดันส่งเสริมกลุ่มเครื่องมือทางการแพทย์และกลุ่มดิจิทัล เพื่อเป็นการยกระดับให้ผู้ประกอบการนั้นได้แสดงศักยภาพมากยิ่งขึ้นครับ
ในงานนี้นะครับที่สสวเราดำเนินการเราร่วมกับสถาบัน เอส เอ็ม ไอ สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะครับเราทำมาสองปีแล้วคือเราทำอยู่ภายใต้ของโครงการในเรื่องของจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐสำหรับ เอส เอ็ม อี ซึ่งตรงนี้สสวเองเราได้รับนโยบายจากรัฐบาลมาทำยังไงให้ช่วยผู้ประกอบการรายย่อยดังนั้นการเข้าถึงจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐในอดีตนะครับผ่านมาก่อนสองปีเราไม่เคยมี ดังนั้นเนี่ยพอเรามีเรื่องนี้เราต้องผลักดันทำไงให้ เอส อี เข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ซึ่งแน่นอนการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐปีหนึ่งมันมีงบประมาณเยอะนะครับ ปีหนึ่งเป็นล้านล้านบาท ซึ่ง เอส เอ็ม อี ขอให้ได้เพียงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ดีใจแล้ว แต่นึกไม่ถึงนะครับพอเราทำมาตรการอันนี้ขึ้นมาเนี่ยมีผู้ประกอบการเนี่ยสามารถเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐได้ประมาณ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ซึ่งเราอยากผลักดันให้เข้าสู่ตรงนี้ให้มากยิ่งขึ้น ตอนนี้สำหรับนโยบาย เอส เอ็ม อี เราเราพยายามผลักดันในเรื่องของกลุ่มเครื่องมือแพทย์และกลุ่มดิจิตอลเพราะว่าเป็นกลุ่มที่มีเขาเรียกว่ามี high potential มีขีดความสามารถสูง ซึ่งเราต้องพยายามดัน แล้วถือว่าการยกระดับผู้ประกอบการเราด้วย การผลิตเครื่องมือแพทย์เราทำได้เยอะ แต่เรายังขาดเรื่องมาตรฐานที่เราเกิดการยอมรับ เราก็ต้องผลักดันต่อไป